สวัสดีครับ ดุ๊กครับจากช่อง Know Name ครับผมอ่าวันนี้เรามีรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับ พิเศษเลยสภาพสวยมากๆ และเป็นรถฮอตที่ทุกคนตามหากัน นั่นก็คือ X สาม นะครับดีเซลคันนี้เป็นปี สองพันสิบห้า นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับผม X สาม คันนี้นะครับ ก็จะเป็นโฉม แอล ซี ไอ แล้ว หรือรุ่นที่เป็น Minor Change แล้ว สังเกตง่ายๆนะครับ ตรงไฟหน้าเนี่ยเขาจะติดกับกระจังหน้าแบบนี้ นะครับ ไฟหน้าเป็น Xenon แอล อี ดี นะครับ Daylight เป็น แอล อี ดี มาพร้อมไฟตัดหมอก แล้วก็การตกแต่งนะครับ คันนี้เป็น X-Line ซึ่งก็คือเป็นรุ่นท็อปของเขา ขนาดล้อที่ให้เนี่ย ให้มากับยางไซส์ สองสี่ห้า ห้าสิบ ขอบ สิบแปด ล้อลายนี้เรียกว่า Wide Spoke นะนะครับ เผื่อใครอยากทราบนะครับ ก็เป็นล้อเดิมติดรถมา ไฟเลี้ยวก็จะย้ายไปอยู่ตรงกระจกข้างเรียบร้อยแล้ว ตรงด้าน ที่เดิมที่เป็นไฟเลี้ยวก็จะเป็น badge โลโก้ตัว X นะครับ แล้วก็ เลื่อนลงมาด้านล่างก็จะเป็นสัญลักษณ์ X-Drive ยี่สิบ ดี คันนี้เป็นเครื่อง สองพัน ดีเซล หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย นิวตันเมตร อัตราการสิ้นเปลืองจากการใช้งานจริงนะครับ ก็จะตกอยู่ที่ประมาณ สิบหก กิโลเมตรต่อลิตร ด้านข้าง ตรงนี้ก็จะเป็น Comfort Access ที่เพียงแค่เราพกกุญแจไว้กับตัวนะครับ ก็จะสามารถล็อกหรือปลดล็อกได้เลย อย่างเอามือวางไว้ตรงนี้ก็จะเป็นการล็อกรถ นะครับ เอามือสัมผัสแบบนี้ก็จะเป็นการปลดล็อก นะฮะ อ่า ล็อกได้ทั้งสี่บานนะครับ ในส่วนของฝาถังน้ำมันก็เพียงแค่ กดปลดล็อกในรถนะครับ ก็จะสามารถเปิดได้เลย อันนี้ล็อกอยู่นะครับ นะครับ อ่า เปิดได้เลย นะฮะ น้ำมันดีเซลที่ใช้ขอให้ใช้เป็นเกรดพรีเมียมเท่านั้นนะครับ เนื่องจากปัจจุบันมีการเปลี่ยนชื่อน้ำมันอาจจะทำให้ทุกท่านสับสนนะครับ ไฟท้าย อ่า ไฟท้ายก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ แล้วคันนี้ ต่างจากก่อน แอล ซี ไอ ก็สามารถเตะเปิดเตะปิดได้แล้วในส่วนของฝาท้ายนะครับ เดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะครับ นี่ฮะ สวิงเท้าตรงใต้กันชนตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เราถือของมาเยอะๆ เขาเปิดขึ้นได้อย่างง่ายดาย อ่ะ ทำได้ทั้งเปิดและปิดนะ เดี๋ยวลองปิดดูนะครับ ตอนปิดก็จะมีเสียงเตือนด้วยนะครับว่าฝากระโปรงท้ายกำลังจะปิดนะ แล้วก็จะมี safety ถ้าหากว่ามีอะไรไปกั้นไว้เขาก็จะหยุดนะครับก็จะเป็นท่อไอเสียท่อไอเสียออกฝั่งเดียวนะครับแล้วก็มากับการตกแต่งในส่วนของชายล่างกันชนให้ดู มีความเป็นรถสไตล์ เอส ยู วี มากยิ่งขึ้นแต่ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู เขาจะเรียกว่า เอส เอ วี นะเป็น Sport Activity Vehicle อย่างที่ได้ผมเคยพูดไว้ในคลิปก่อนๆหน้ามีไฟเบรกดวงที่สามนะครับมีในส่วนของครีบฉลามครีบฉลามตรงนี้เนี่ยก็ก่อนหน้านี้เป็นสัญญาณ ตัวรับสัญญาณบลูทูธนะครับ ตอนนี้ก็ไว้ใช้รับสัญญาณวิทยุบวกกับถ้าสัญญาณอื่นก็จะฝังอยู่ในไฟหน้าตัวเสา A นะครับโทษทีนะฮะแล้วก็มาพร้อมแร็กอลูมิเนียมที่ติดรถมาเลยสามารถใช้งานได้จริงเดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับ X สาม คันนี้ ครับก่อนจะขึ้นรถตอนนี้ก็เราก็มาดูสภาพในส่วนของแผงประตูนะครับว่ามีปุ่มอะไรกันบ้างนะตรงข้างบนเป็นปลดล็อกล็อกรถนะครับใช้เปิดฝาถังน้ำมันก็คือใช้ปุ่มตรงนี้นะฮะ ถัดลงมาด้านล่างปุ่มเปิดฝาท้ายจะมาอยู่ที่แผงประตูแล้วนะครับปรับกระจกข้างต่างๆสภาพยังสวยนะครับไม่มีการลอกนะครับ ภายในของ X สาม คันนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลมาตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มในส่วนของการปรับไฟหน้าต่างๆนะครับของ บี เอ็ม ดับเบิลยู จะอยู่เป็นปุ่มบิดเนาะตามสไตล์รถยุโรปทั่วไป ออโต้ ไฟ daylight ไฟหรี่แล้วก็ไฟใหญ่ปุ่มด้านข้างจะเป็นในส่วนของปรับ ความสว่างของหน้าปัดแล้วก็ ไฟตัดหมอกหน้า fog lamp ด้านหลัง นะครับ อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกัน ครับตอนนี้ก็เข้ามานั่งในตัวรถปิดประตูเรียบร้อยแล้วกุญแจของ X สาม เป็นสไตล์นี้นะครับ ปลดล็อก ล็อกรถเปิดปิดฝาท้ายนะครับแล้วก็จะมีกุญแจสำรองซ่อนอยู่ตรงนี้นะฮะ อ่ะสตาร์ทรถก่อนแล้วกันร้อนเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทตรงด้านนี้นะครับ นะกดแค่ทีเดียวก็ติดไม่ต้องแช่นะครับรถคันนี้ไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันกับรถอายุห้าปีก็ ใช้คำว่าเป็นเลขระยะปกติเสียงเครื่องดีเซล ไม่ได้ดังเข้ามาในตัวรถ นะครับสบายใจได้ คันนี้ก็จะมาพร้อม Paddle Shift ด้วยนะครับเปลี่ยนเกียร์ได้ที่พวงมาลัยปัดน้ำฝนก็จะอยู่ด้านขวาเนาะ ตามตามสไตล์รถยุโรป ไฟเลี้ยวต่างๆอยู่ด้านซ้ายนะครับ ปุ่ม บี ซี ตรงนี้ก็คือบอร์ดคอมพิวเตอร์ที่จะไว้เปลี่ยนหน้าจอในส่วนของข้อมูลต่างๆนะครับรถคันนี้มาพร้อม Cruise Control ที่เป็น ยังไม่ได้เป็น Adaptive นะก็คือไม่ได้ปรับความเร็วตามคันข้างหน้าแต่สามารถ เพิ่มหรือลดความเร็วได้โดยการสั่งงานที่มือโดยที่เราไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะครับ เราเรียกว่า Cruise Control with Brake Function นั่นก็คือสั่งเบรกได้ สั่งเร่งความเร็วได้นั่นเองนะครับ iDrive เป็นหน้าจอเป็นจอ iDrive ใหญ่แล้วนะครับ แอร์ สองโซน แยกปรับอุณหภูมิได้ซ้ายขวา ในส่วนของ บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ย ปุ่มตรงนี้เนี่ย มันมันไม่ใช่ปุ่มเลือก track นะ มันจะเป็นปุ่มที่ Memory หน้าจอไว้นะครับ ว่าเป็นคีย์ลัดนะกดเลขหนึ่งแล้วไปหน้าจอ Navi กดเลขสองไปหน้าจอเช็ค Status อย่างนี้เป็นต้น เกียร์ไฟฟ้า แปด speed มาพร้อมโหมดการขับขี่นะครับ แล้วก็ iDrive เป็น iDrive Touch ตัวนี้เขียนได้ ไว้ใช้ Search ในส่วนของรายชื่อโทรศัพท์นะครับ หรือแผนที่ต่างๆนะครับ เบรกมือไฟฟ้ามีออโต้โฮด้วย รถติดๆ ไม่เมื่อยขา เหยียบเบรกค้างไว้ รถหยุดกดคันเร่งไปต่อนะฮะโหมดของคันนี้ก็จะมีอยู่ สาม โหมดนะครับ จะมี Comfort Eco Pro แล้วก็ Sport นะครับ สามารถเปลี่ยนได้เลยทุกๆ ย่านความเร็วการขับขี่ แล้วก็มีระบบช่วยลงทางลาดชันก็คือเราเรียกว่า Hill Descent Control นะครับ ลงทางลาดชันมากๆ กดปุ่มนี้ตัวรถเขาก็จะไหลลงด้วยความเร็วที่ปลอดภัยนะปุ่มนี้เป็นปุ่มปิดเซ็นเซอร์นะครับ สภาพภายในสวยเบาะหนัง ก็มีร่องรอยตามการใช้งานแต่ไม่ได้ยับไม่ได้ฉีกไม่ได้ขาดคอนโซลหน้ายังดี กระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงให้แล้วนะครับ กระจกมองข้างก็ตัดแสงด้วยนะครับ ก็หมดปัญหาพอเวลาเจอรถเผลอเปิดไฟสูงมาหรือรถที่แต่งไฟมาส่องไฟมาจากด้านหลังเนาะเราก็จะได้ไม่ต้องแสบตา มันช่วยในด้านความปลอดภัยเยอะจริงๆนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูเบาะหลังกันนะครับ ว่าสภาพเป็นยังไงบ้าง ครับผมก็เข้ามานั่งในเบาะหลังแล้วนะครับที่วางเท้าเข่าลุกยังเหลืออีกโอ้ร่วมประมาณสิบกว่าเซนเกือบเกือบยี่สิบเซนได้ ด้านหลังมีช่องแอร์นะครับ แยกซ้ายขวาที่วางของนะครับ ช่องปลั๊กไฟ สิบสอง โวลต์ ซื้อ ยู เอส บี มาเสียบได้ สามารถชาร์จ power bank ได้สบายๆ พนักพิงตรงนี้ก็จะมีการปั๊มมาเป็นรูปตัว X นะครับ เป็นการตกแต่งของ เอ็กซ์ สาม เบาะหลังสามารถพับได้ สอง ตอนหรือ หกสิบ สี่สิบ แล้วก็มาพร้อมที่วางแขนและช่องใส่แก้วน้ำนะครับนะมีจุดยึดเบาะเด็กให้ บ้านไหนมีลูกเล็กๆเนาะแล้วก็ข้างบนจะเป็นไฟอ่านหนังสือนะครับ รถคันนี้ก็ใช้คำว่าเพียบพร้อมนะครับ เหมาะสำหรับการเดินทางสำหรับครอบครัวที่ต้องการอยากได้รถสไตล์ เอส ยู วี ไว้ใช้งานเก็บของได้ขนของได้ปลอดภัยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับในส่วนของรายละเอียด detail ความสวยงามต่างๆของ X สาม ปี สองพันสิบห้า นะครับ คันนี้ไมล์ หนึ่งแสนหนึ่ หมื่นสี่พัน รถที่ทุกคนตามหาในส่วนของรถสไตล์ครอบครัวกับ เอส ยู วี สารพัดประโยชน์นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อแปรผันด้วย คันนี้ราคาแค่ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่น นะครับ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่น กับรถสภาพสวยๆ ถือว่าสมราคาครับกับรถหายาก สนใจยังไงติดต่อได้ที่เบอร์โทรที่เราได้ให้ไว้นะครับ หรือ อ่าคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ในส่วนของถามข้อสงสัยต่างๆ รายละเอียดต่างๆ หรือว่าแอดไลน์ในส่วนของ ไลน์ แอดตาม คิว อาร์ Code ที่เราได้ลงไว้นะครับ สุดท้ายนี้ฝากช่อง Know Name แล้วก็คาบานาน่าด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ